ภูมิใจเสนอจากในชื่อเรื่อง มารศาสนา เป็นคติสอนใจ มีสาระมีความสนุกขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์ คุณสุภัตตาทองสุข และทีมงานเจ้าภาพทุกท่าน อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้ ฉากแรกเบิกโรงตัวโกงออกก่อน ดาวร้ายกิติมศักดิ์มนรักก้องฟ้าฉายาว่าไอ้หล่อร้อยเมตร ออกอาละวาดเป็นตัวแรก ดาวร้ายเสียงดี จอมยียวนกวนประสาทเจ้าบทบาทของการแสดง มนรักก้องฟ้า มารศาสนา
ยก ยกมือไหว้ คุณศักดิ์สิทธิ์โดยไม่คิดกังขา พอหันไหว คุณสุภัตรา ตื่นเต้น ออกมายืนปักหลักถ้ามองน่ารักมาเล่น ถ้าผมโกงและมันเวลก็อย่าว่า ถ้าวันนี้ผมเล่นถ้าต้องเป็นดาวร้ายก็โรงที่ไรและมีเรื่อง หลายคนด่าโคตร และทั้งโคตรทั้งเครื่องหาชมกันให้ต่อเนื่องเถิดนาง อาชาก็ได้เบิกโรงก็ผมเป็นโกงแม่ละก็ยกมือคารวะและกราบไหว้ หากดีไม่พอก็กราบขออภัยก็กราบเท้าและคุณยายและคุณย่า เอาเล่นละเป็นดาวร้ายก็มันต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมหากล้าหาญโหดเหี้ยมโหดหาก หากโกงไม่หย่อน คนง่วงนอนก็ยากหากฟัง ผมเอ่ยปากก็ลูกบ้า หาบอกแม่โฉมยงถ้าตัวโกงเล่นยอมนะท่านก็คงง่วงนอนนะลูกนี้ หากโกงนั้นได้เอาเล่นไม่ค่อยจะดีหาบางครั้งก็มีเสียงด่า อาจจะเป็นพระเอกตัวไม่เล็กก็อายก็ต้องเป็นดาราเบิกโรง ดาราไม่หลอกอาสาวะก็ไม่หลงหาแบบนี้คงคงหมดค่า หากผมมาร้องมันก็เชียร์กันไว้มั่งอย่ามัวและแต่นั่งเบื่อนาย รางวัลท่านก็ให้แล้วก็เอามาให้ก็ชื่นชอบขอบใจพี่จา เอาเพราะคนดูมีระดับรับระดับพาใจเดียรางวัลท่านจึงมี ให้มา โอ้ วันนี้เป็นโกงประเดี๋ยวดูโกง อ่ะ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  ภายในคฤหาสน์หลังใหญ่ของข้าพเจ้า มีนามอยู่แล้วประหลัดเพชร ประหลัดเพชร มีลูกน้องอยู่คนหนึ่งชื่อว่าดาบพอง ข้าพเจ้ายังไม่มีเมีย สาเหตุที่ไม่ยอมมีเมียเพราะอะไรหรือเปล่าไปหลงรักสีไพร สีไพรเป็นคนรักของข้าพเจ้า แต่เพื่อนรักกันไอ้เพลิน มันลาไปชูเดือกันมาพาสีไพรหนีไป ถึงอย่างไรก็แล้วแต่มีโอกาสเมื่อไหร่เจ้าสีไพรกลับไปอยู่ในอ้อมอกของประหลัดเพชรคนนี้ได้ วันนี้จะไปปรึกษาไอ้ดาบพองดูซิว่าจะมีวิธียังไงบ้าง แล้วมาพอร้องจบพูดพอครบเข้าใจก็ไม่รำใครยืนร้อง จะขอน้อมนอบแล้วก็ตอบสนองเสียกับและพี่น้องทั่วหน้า อาแม่จมูกโด่งๆอย่าหาว่าโกงใจนะแม่มนรักมันไม่ทำ เมื่อดา
ฉากนี้พบกับลิเกพระโจ๊กตลกทุกงาน ตลกชัชวาลย์ก้องฟ้ารุ่งโรจน์ รับบทเป็นจ่าพอง
ดูสักใกล้ชิดเชียว เออ ไม่ ที่คลองไม้แดงนี่เด็กเยอะเด็กเยอะดีเนาะ
รู้ได้ไง
ใส่นี่ไม่มีโทรทัศน์ดู คือมืดก็เข้ามุงเข้ามุงผลิตเด็กกันอย่างเดียวเลยอะ โอ้ให้ใครลูก ให้ปู่ใช่ เดี๋ยวไม่ไม่ค่อยเป็นใจลูก เปลี่ยนตัวสิ เปลี่ยนตัวกูเนี่ย ฮัลโหลเออตรงไหนลูกแล้วเราจะถึงกันไหมเนี่ย โอ้คนโตก็ไม่มาเนาะ โอ้ลูกขอบใจนะขอบใจนะลูกนะโอ้เด็กที่นี่น่ารัก สบายใจ อันนี้ลูกเด่นทั้งสองคนเลยเหรอลูก อ๋อห้าเหรอของหนูห้าเหรออย่างเงี้ยไม่ใช่สองใช่ไหมห้าเลยใช่ไหมลูก ขอบคุณนะลูกนะ ให้มาอีกสี่สิบอืม อ่ะอยู่ข้างล่างดีกว่าเผื่อใครเรียกจะได้ลงสะดวก น่านะ เออ จะภาพรอบคอบนะที่เนี่ย เออเข้าใจเอาลิเกอยู่นอกรั้วตัวเองก็อยู่ในรั้วอ้างได้ไงให้รางวัลยาก เออให้ไปใช่ไหม ไปนะ คือช่วงนี้มันต้องขยันหาเงินกันหน่อย เออ โอ้ นานๆมีงานก็โดนคืน เอาวิ่งเลยละขอบคุณนะพี่น้อย เมื่อได้เจอกันขอบคุณนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับโอ้โหขอบคุณนะขอบคุณพี่ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงนะพี่ โอ้
ขอบคุณนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะ
นานๆได้เจอกัน ซื้อนมเบื้องมาถุงก็ให้ชิ้นเดียว ขอบคุณน้องเด่นนะครับ ขอบคุณลุงตู่ด้วย เราสบายใจ เราเล่นกันแบบสบายใจวันนี้ลุงตู่มาคุ้ม พี่ตู่ อ๋อพี่ตู่นะ ขอบคุณขอบคุณ ไม่ได้มา นึกว่า ปีหนึ่งจะได้มาสักครั้งแต่เดี๋ยวนี้ชักโชคดีตั้งแต่เป็นลูกศิษย์ที่ขวัญเรือนเนาะปีหนึ่งก็มาสองครั้งสามครั้ง เดี๋ยวยี่สิบเจ็ดก็ต้องไปวัดเนินกลุ่ม นะแล้ววันที่หนึ่งกลับมาเล่นที่นี่อีกเขาว่าเจ้าภาพจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไงเนี่ยจะกลับมาเล่นที่นี่อีกนะครับเนาะ สักกรอนหนึ่งสิไอทิศ นึกนึกขึ้นมาแปลกใจจริงหนอ ทำไมพ่อ เป็นผัวแม่ นึกนึกขึ้นมาแปลกใจจริงแท้ ทำไมแม่เป็นเมียพ่อ ไอ้ส่วนตัวฉันเกิดมา ทำไม บ้าบ้าบอบอ ไม่เหมือนพ่อเหมือนแม่ เดี๋ยวเก็บไปกินข้างในเดี๋ยวใครจะมานั่งทับซะ ชื่อจาพองจาพอง เป็นคนรับใช้อยู่กับท่านประหลัดเพชร ประหลัดเพชรเนี่ยหน้าฉากเป็นประหลัดแต่หลังฉากเป็นเสือเป็นโจรบางวันก็ให้ฉันไปลักกระทะต้มข้าวหมูชาวบ้านวันนั้นไม่ได้กระทะต้มข้าวหมูมาหรอก ได้พายมาสองเล่ม คิดเหมือนกันว่าอยากจะเป็นประหลัดแทนไอ้ประหลัดเพชร สมมุติว่าไอ้ประหลัดเพชรมันนอนหลับอยู่นะ ฉันจะแกล้งเอาประทัดไปยัดปากมันจุดให้ระเบิดตุ้มเลย ปากฉีกตายสิ เท่านั้นยังไม่พอเงินเดือนออกฉันจะซื้อปืนสักกระบอกนึงจะเจอไอ้ประหลัดเพชรนะถ้ามันมาตบมาตีฉันนะฉันจะยิงมันเลยปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้งปุ้ง ใครจะเกลียดก็เกลียดเธอประหลัดอะฉันรักของฉัน
ไอ้ดาพอง
ว่าไงล่ะไอ้เพชร
อ้าว
อ้าวอ้าวน้ำปลากินขี้
กูเป็นเจ้านายมึงนี่เนี่ย
ฉันเป็นกูเป็นหัวหน้ามึงนะเนี่ย
ใช้อภิสิทธิ์เกินไปหรือเปล่า กูว่าประหลัดเพชรเป็นเจ้านายค่อยด่าพอง
กูว่าหัวหน้าคณะมึงมึงจะมีอะไรว่ากู เดี๋ยวเป็นเพราะมึงคนเดียวใช่ไหมไอ้มน
ทำไมครับ
เล่นไปเล่นมาต้นมะลุมข้างบ้านชักจะโทรมเพราะมึงแท้ๆ
บ้าหน้าหนาวก็จะเข้าหน้าร้อนไม่มีใบ
มีอะไร
วันนี้
ก็วันนี้เสียแค่ว่าวันไหนแล้ว
คืออย่างนี้แอบรักแอบรักคนไว้คนหนึ่งผู้หญิง
โอ้ยรูปร่างแกแต่งตัวซะหล่อแบบเนี้ยรูปร่างดีๆอย่างเงี้ยฉันทายไม่ผิดเลยแสดงว่าแกมีแฟนอายุสิบสองขวบใช่ไหม
เฮ้ยบ้าเดี๋ยวติดคุก
ถ้าอย่างนั้นเด็กวัยรุ่นสิบแปดสิบเก้า
อืมไม่เอาติดคุกเหมือนกัน
อ๋อเหมาะเลยถ้าอย่างนั้นผู้หญิงรุ่นแกเหมาะกับแกเลยอายุสักแปดสิบเป็นไง
อุ้ยจะเอามาทำไมละแปดสิบ
อ๋อมีดีเนี่ยแปดสิบเนี่ย
ดียังไงวะ
อ้าเวลาได้กันแล้วมึงได้เกาะคนแก่มีเงินเดือนกินไง ดีรู้เรื่องเลยใช่ไหม
อุ้ยเงินเดือนไม่ใช่น้อยด้วย
เออ
ดีมากไม่ใช่
รักใคร
กูแอบรักสีไพร
เอ้ามึงไปรักสีไพรได้ยังไงสีไพรนี่มันเมียเพื่อนเรานะเว้ยถ้าไอ้เพลินมันรู้เข้ามึงกับกูไม่ตายใช่เหรอ
มึงจะพูดทำไมล่ะมึงรู้ไหมกูรักสีไพรตอนไหนเนี่ย
มึงรักสีไพรตอนไหน
กูเห็นสีไพรเอานมให้ลูกกินแล้วมีอารมณ์เลยละ
โอ้มึงเห็นสีไพรควักนมให้ลูกดูดมึงไปแอบดูมา
เออ อืม
มึงเห็นหัวนมสีไพรมึงเกิดมีความรัก
อืม
และมึงมาหากูเนี่ย มาเห็นกูเข้ามึงจะมาดูดเล้งกูเข้าฮะ
ไม่ขนาดนั้นหรอก
ยังไง
วันนี้จะไปบ้านไอ้เพลิน
ตามใจมึงถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่ามาโทษกูก็แล้วกัน
เฮ้ยไม่เป็นไรแล้วแหมระดับประหลัดเพชร
เออ ไปไปบ้านไอ้เพลิน
หนุ่มฟ้า หล่อเฟี้ยวในโรงมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวกันนะเนี่ย
นั่นเนี่ย
หนุ่มฟ้า
ฮิฮิฮิ
หล่อเฟี้ยวในโรงมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวกันนะเนี่ย
อืมเมื่อวาน
ไปเที่ยวบางบอนเมื่อวานละไปเที่ยวบางบอน
ไปไหน เด็กๆมองคอน
คอนว่าไง
วัฒนธรใช่ไหมเนี่ย
หนุ่มฟ้า
หนุ่มฟ้าฮิฮิฮิ
หล่อเฟี้ยวในโรงมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวกันนะเนี่ย
นั่นเนี่ย
หนุ่มฟ้า หล่อเฟี้ยวในโรงมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวกันนะเนี่ยเดือนก่อนไปเล่นอุตรดิตถ์
ไปไหนอีก เดือนก่อน
เดือนก่อนละไปเล่นอุตรดิตถ์
คนแก่มาสะกิด
สะกิดว่าไงสิ
ใช่ประวิตรไหมเนี่ย
หนุ่มฟ้า
ฮิฮิฮิ
หล่อเฟี้ยวในโรงมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวกันนะเนี่ย
ฮัลโหลปอ
หนุ่มฟ้า หล่อเฟี้ยวในโรงมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวกันนะเนี่ย
ฮัลโหลเปีย ไปไหนอีก
ปีก่อนละไปเล่นโคกสลุด
ฮะ
ปีก่อนไปเล่นที่โคกสลุด
ตอนสาวเขาพูด
พูดว่าไง
ไปยุทธใช่ไหมเนี่ย
หนุ่มฟ้า
เดี๋ยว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  ลิเกออกแขกใหม่เฮ้ยคนดูเพิ่งมายังปูเสือกันไม่เสร็จเลยหนุ่มปอ หล่อเปีย
เฟี้ยวในโรงมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวกันนะเนี่ย
ฮิฮิฮิ นั่นเนี่ย
หนุ่มฟ้า หล่อเฟี้ยวในโรงมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวกันนะเนี่ยเมื่อวานไปเล่นบางนา
ฮิฮิ
เมื่อวานละไปเล่นบางนา
ร้องไปร้องมา
ไม่
ทหารจะมาไหมเนี่ย
จะอยู่ได้ยังไงล่ะไปจะจะโดนตบ